มีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้นะครับ เอ่อ เป็นมา สิบปีที่แล้ว
ค่ะเป็น
อาการเป็นยังไงฮะ
ครั้งแรกเลยดิ ครั้งแรกเลยนะคะดิฉันทำงานเป็นเลขาอยู่ เอ่อครั้งแรกเลยเนี่ยจะเจ็บคออยู่เรื่อยอาการจะเจ็บเจ็บเจ็บคออยู่เรื่อยนะคะ
เจ็บคอนี่หมายถึงเหมือนคันคอไอ
อ่าจะมีอย่างนั้นลักษณะเอ๊ะเรารับโทรศัพท์แล้วเจ้านายบอกว่าเอ๊ะถ้าทำมาอาชีพนี้แล้วยังจะไอไออยู่เรื่อยเนี่ยสงสัยต้องเปลี่ยนหน้าที่
คือมีกระแอมตลอดตลอดเลย
อ่าใช่ค่ะรับโทรศัพท์แล้วมันจะแบบว่า เอ่อมันจะมีเสมหะอยู่ในเนี้ยนะคะ
อืมอืมอืม
แล้วหลังจากนั้นมันก็ทานแต่ยาหมอยาปฏิชีวนะเพราะว่าเราทำงานบริษัทยาก็ฟรีนะคะแล้วก็ชั้นสิบสองของบริษัทก็จะมีคลินิกเราทานยามามากอะค่ะแล้วเริ่มตอนหลังมันจะเริ่มมีความรู้สึกว่าร่างกายเราไม่ดีขึ้นเลยอะทั้งทั้งที่เราอยู่กับยาหมอ
<laughs> อืม ไปหาหมอไหมครับตอนทานยา
เอ่อตอนหาก็หาหมอที่คลินิก
ออกคลินิกที่ที่ที่บริษัท
คลินิกของบริษัทค่ะของคลินิก
คุณหมอก็จะจ่ายยามาให้
ค่ะค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นยาฆ่าเชื้อยาฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท่านบอกไหมฮะว่าเป็นอะไร
ก็แบบว่าเอ่อติดเชื้อนะคะติดเชื้อ
แต่มันติดตลอดเวลาเลยเหรอฮะ
นั่นน่ะสิฮะเราเริ่มดูตอนนั้นอายุเราสี่สิบห้า
ครับ
อ่าสี่สิบห้าทำไมภูมิชีวิตเรา แย่มากเลยมันก็เริ่มต่ำลงต่ำลง
อืมอืมอาการที่เป็นแล้วไม่หาย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นมาจากภาวะของการหมดประจำเดือนไหม
ค่ะ
แล้วก็การให้ฮอร์โมนจะมีผลข้างเคียงไหมครับอาจารย์
คือวัยหมดประจำเดือนเนี่ยมันจะมีอาการต่างๆมากมาย
ค่ะ
รวม
อืม
ใช่
ทั้ง เอ่อมีความเครียดมีความกังวลอะไรหลายๆอย่างนอนไม่หลับร่างกายตอนนั้นอาจจะอ่อนแอลงอะนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อพออ่อนแอลงเนี่ย ภาวะภูมิแพ้นะมักจะเกิดได้ นะฮะแล้วก็ที่ระคายคออยู่ตลอดเวลาบางทีอาจจะไม่ติดเชื้อก็ได้
อืม
ค่ะ
เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ถ้ามีอาการภูมิแพ้เนี่ยมันก็จะมีอาการระคายเหมือนกันเพราะมันมีสารหลั่งอะไรต่างๆหลั่งออกมาที่จะทำให้เกิดอาการพวกนั้นได้นะฮะ
ครับ อืมฮึ
แต่ทีนี้เพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนส่วนใหญ่ก็ ก็เขาก็จะให้ยาปฏิชีวนะไว้ก่อนเพื่อป้องกันการติดเชื้อเพราะว่าถ้ามันมีการระคายคอติดต่อกันนานๆผนังหลอดลมอะไรแถวๆนี้มันก็จะอ่อนแอลงพออ่อนแอลงการติดเชื้อก็จะติดได้ง่ายมากอันนี้เป็นวิธีป้องกันไว้ก่อนเพื่อไม่ให้อาการมันรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ
ครับ อืม ครับ แล้วคุณหมอสันนิษฐานอะไรไหมฮะวินิจฉัยว่าเป็นอะไร
ก็หมอก็ไม่ได้บอกอะไรในเมื่อไปหาหมอที่คลินิกแล้วเนี่ยนะคะหมอก็ได้แต่ให้ยาทานอย่างนี้ตอนนี้มือนี้นี่อะไรอย่างเงี้ย
เออท่าน ท่านท่านไม่บอกเหรอครับว่าคุณคุณคุณ
ไม่ได้บอกอะค่ะเพราะเราใช้สิทธิพนักงานนะคะ
นาฏเป็นอะไร เอ๊ะแล้วมีไปหาหมอที่อื่นไหมฮะ
มีค่ะหาหมอโรงพยาบาล
แล้วคุณหมอวินิจฉัยว่า
ก็ได้แต่บอกว่าร่างกายอ่อนแอนะคะคุณขาดสารตัวนี้ตัวนี้ก็เลยให้ร่างกายมียาบำรุงบ้างอ่าแล้วก็
อืม
คือก็ไม่อยากจะไปเถียงกับหมอเพราะดิฉัน
ไม่สงสัยเหรอว่าฉันอ่อนแอทั้งปีทั้งชาติเลยเหรอเนี่ยฉันไม่คิดจะแข็งแรงกับเขาเลยเหรอ
ใช่ค่ะช่วงนั้นบอกให้ก็ได้เลยเดินเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเพราะเราหนึ่งนอนก็นอนฟรีสิทธิ์บริษัทจ่ายเอ๊ะเราจะมานอนโรงพยาบาลอยู่ตลอดอย่างนี้คงจะไม่ได้เรื่องอ่ะ
คงไม่มีใครอยากใช้อะฮะสิทธิ์อย่างเงี้ย
ใช่แล้วอย่างสงสารคนเฝ้าด้วย ลูกก็เฝ้าไม่ได้ลูกต้องไปทำงานแล้วสามีถึงเวลาก็ต้องไปเฝ้าเฝ้าเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ค่อยป่วยทำไมเราป่วยอยู่เรื่อยเพราะเราทานยามากไงคะ
อืมอืม
สามีดิฉันไม่ค่อยได้ทานยาเลย
อ่าฮะ
ทั้งๆที่ทานเหล้าเก่งด้วย
เอออ่ะเป็น
<laughs> ก็เลยเปลี่ยนแผน
เรียนศึกษาทางด้านอาหารเสริมมาหมดทุกประเภทละ
ใช่ค่ะ
หมอก็หามาละยาก็กินมาหลายปี
ค่ะหนังสือนี่แทบจะทุกหมอเลยใครอยากได้ออกมาดิฉันมีร้านหนังสือประจำเข้าไปดูเกี่ยวกับสุขภาพทั้งนั้นเลย
อาจารย์ครับผมเรียนปรึกษานิดนึงว่าทำไมคุณหมอไม่วินิจฉัยว่าเป็นเป็น อาการอะไร คือทั้งทั้งที่ฟังดูแล้วก็เหมือนจะ
ถ้าฟังดูก็เป็นภูมิแพ้นั่นแหละค่ะ
อืมอืม
คือถ้าหมอจะจ่ายยาก็คงจ่ายยาแก้โรคภูมิแพ้นั่นแหละเป็นยาเอ่อแก้แพ้ธรรมดานั่นนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้อย่างที่บอกว่าที่หมอให้ยาปฏิชีวนะ เพราะว่ามันมีการระคายคออยู่ แล้วก็มีเสมหะ
อ่าบ่อยที่สุดใช่ใช่
ซึ่งหมออาจจะเดาว่าถ้ามีเสมหะเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการติดเชื้อแต่
ติดเชื้อ
อ่าใช่
จริงๆ ถ้าเป็นภูมิแพ้ อ่าอากาศมันก็มีได้นะคะไม่ใช่ไม่มีสามารถไอได้หรืออะไรได้เหมือนกัน
อืม อืม
แล้วแต่ว่าใครจะแสดงอาการอะไรออกมา
คือไอ้ไอ้ยาแก้แพ้ที่คุณหมอให้หรือยาปฏิชีวนะเนี่ยมันแสดงว่ามันไม่ช่วยลดหรือว่าบรรเทาอาการที่คุณนาฏเป็น
ก็มันก็จะบรรเทาไปชั่วครู่ชั่วยาม เพราะว่า
แต่ไม่หาย
อ่าเพราะยาแก้แพ้ก็คือยาที่รักษาปลายเหตุ
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
พอมาตอนหลังเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า เราอะไรก็ช่วยไม่ได้แล้วแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าต้องต้องหยุดตอนหลังนี่ไม่ทานอะไรทั้งสิ้นก็ออกกำลังกายอ่าหาแล้วก็ไปอยู่ที่สวนไปอยู่เงียบๆอยู่เงียบๆตอนหลังก็
ยาก็ไม่ทานใช้ออกกำลังกาย อ๋ออยู่ที่อากาศดีๆ
อ่าหาไปอยู่ที่นครนายกอยู่ประมาณสักสองสามเดือน
หวังว่าจะช่วย
ถามว่าดีไหมมันก็ดีเพราะตอนเช้าดิฉันตื่นมาก็เดินเดินเดินออกกำลังกายพอดีช่วงนั้นกลับมาบ้านที่บางกรวย พอดีสามีดิฉันมาดูทีวี
ครับ
เขาก็ชอบดู เปลี่ยนช่องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อืม
ดิฉันก็เดินทำงานไปเขาก็เรียกบอกว่าอันนี้นี่นี่เธอมาดูอะไรนี่ทำอะไรเหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ยบิมบิมบิมอ่ะดิฉันก็หันไปมองบอกโอ้ยไม่เอาแล้วบิมบิมอะไรไม่เอาทั้งนั้นแหละอาหารเสริมพอกันทีไม่เอาละใช่ไหมคะแต่ตอนนั้นก็ยังมีอาการคันตาเริ่มรู้สึกว่าทานอาหารทานของทะเลเนี่ยจะคันตาคันมากเลยคันตาแล้วคันโพรงจมูกคันมาก
เออเออเออ อืม
อ่ะสุดท้ายก็ไปโรงพยาบาลที่ตลิ่งชัน
อ่าฮะอีก
หมอวินิจฉัยเลยว่าคุณเป็นอ่าคุณเป็นภูมิแพ้แน่นอนก็ให้ยามาทานอ่าโอเค
นี่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง อ๋อตอนเนี้ยเริ่มเป็น
ตอนนี้ก็ทานใหญ่เลยทานทานทานยาตัวนี้ต้องทานเลยนะหลังจากที่ทานอาหารต้องทานเลยนะคือจะกำชับ เอ๊ะทำไมเราต้องทานยาไม่หายสักทีนะ ลองสิ พอสามีบอกให้ดูบิมเสร็จอ่าโอเค
อ๋อ อ่าฮะ
สักพักดิฉันก็บอกแล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะ
ท้าพิสูจน์ล่ะครับเนี่ยเออ
อ่าแต่บอกเขาแล้วว่าไม่เอาแล้วพูดพูดไม่เพราะด้วยกับเขาอะบอกไม่เอาแล้วแต่ถามว่าเออแล้วมันบริษัทนี้มันอยู่ตรงไหนอ่ะเขาบอกอยู่อาคาร อาร์ เอส เอาละเสร็จฉันเพราะมันอยู่ใกล้เมืองไทย <laughs> มาทำงานเสร็จลอดใต้อุโมงค์มามาที่นี่มาขอซื้อด้วยตัวเอง
อ่า ครับ
ค่ะขอเขาซื้อเขาก็ขายให้ไปหนึ่งกระปุกนะคะ
อืมสีอะไรฮะตอนที่
สีเขียวสีเขียว
อ่าครั้งแรกเอาสีเขียวไป
อ่าขอขอเขาซื้อไปไม่สมัครไม่เสมอแต่จะขอซื้อนะคะ
อ่า
ก็เอากลับไปบ้านยังไม่ทาน ยังไม่ทานนะคะ
เอาไปนั่งดูมันไม่หายนะฮะ
ยังไม่หายค่ะแต่นี่วันนั้นวันศุกร์ก็ไปนครนายก เอาแล้ววะมานครนายกนี่มาอัดซะเลยเช้าสามกลางวันสามเย็นสามก่อนนอนอีกสามโอ้โห
โอ้โห
ดิฉันชอบโอเวอร์โดส
อาจารย์พิเชษเจอของจริงแล้วนะฮะ
โอ้เชื่อไหมคะว่าจามไม่หยุดเลยจามอย่างชนิดที่เรียกว่า ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
เดี๋ยวอาการนี้คืออาการที่กินเกินปริมาณหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวอาจารย์อาจารย์บอกว่าใช่ได้ยังไงฮะไหนบอกว่าทุกทีกินไม่มีการเกินกินเกินปริมาณ
ก็
สำหรับคนปกติ
<laughs> ที่แสดงว่าคุณนาฏนี่ไม่ปกติใช่ไหมฮะ
เขาบอกว่าไม่ใช่ยาคืออาหารเสริมเอาอาหารเสริมก็ทานให้มันเต็มที่เลยก็มันอาหารเสริมใช่ไหมคะ
อ่า สิบสองเม็ดนะ
โอ้สนุกดีค่ะ
กี่วันฮะ
คุณเชื่อไหมว่าสามวันดิฉันหายเลยอะแต่แต่ทานอย่างสมมุติว่าดิฉันทานวันเนี้ยพรุ่งนี้ดิฉันจะต้องไปถวายกฐินหรือว่าไปทำบุญที่วัดเขาคอกที่นครนายกตายแล้วฉันจะไปได้ยังไงตีสองยังนั่งจามฟุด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 
เออจามยังเหลืออืมอืม
คือเป็นคนชอบท้าทายอ่ะของดีมันต้องตอบโจทย์ได้ใช่ไหมคะ
อืมอืม สามวันเท่านั้น
ปรากฏว่าเอ๊ะเราไปได้นะไปทำบุญได้กลับมาเออเออไปได้เลยนะ
อันนี้วันที่สองไปได้ อ่าฮะแต่ก็ยังกินอยู่
ก็ยัง ชักมั่นใจกลับมาอ้าวต่อดีกว่าต่อดีกว่า
อ่าฮะ
อ่ะกล้าท้าทายได้ละ ดิฉันใช้ประมาณกระปุกแรกกระปุกที่สองเห็นผลเลยนะดิฉันตอบโจทย์ได้เลยว่าดิฉันไม่ต้องตื่นมาแบบประเภทเช้ามาเนี่ยต้องส่องกระจกแล้วต้อง ขยี้ตาคันตาอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแล้ว เริ่มดีใจเพราะตอนที่คันตาอาการลักษณะเหมือนกับมีทรายอยู่ในตา
อืม แต่อาการที่เป็นเนี่ยสันนิษฐานสุดท้ายแล้ววินิจฉัยว่าเป็นภูมิแพ้แน่นอนถูกไหมฮะถือว่ารุนแรงไหมครับอาจารย์
ดิฉันว่าของดิฉันแรงนะ
คงจะก็คงจะรุนแรงเหมือนกันอ่ะเพราะว่าเป็นแล้วแบบไม่หายเลยอ่ะนะคะ
อืมเพราะเรื้อรังขนาดยาปฏิชีวนะ
ค่ะเป็นเป็นแบบเรื้อรังเลยอะค่ะ
เอาไม่อยู่ด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
แล้วดิฉันไปซื้อหนังสือมาอ่านของแพทย์หญิงอะไรไม่ต้องเอ่ยชื่อนะเขาบอกว่าภูมิแพ้เนี่ยมันจะมีลักษณะหนึ่งถ้าเป็นในระบบหายใจก็จะทำให้มีน้ำมูกให้เจ็บคอให้เจ็บอะไรแล้วถ้าเกิดไปอยู่ที่ลักษณะผิวหนังก็จะเกิดผื่นแพ้คันคันอะไรดิฉันไม่ได้เป็นขนาดนั้น
อืม อืมอืม
อืม
แต่อันสุดท้ายนี่ถ้าเข้าเยื่อบุตา ตานี่จะอักเสบแล้วคันตาแล้วเจอลักษณะเหมือนมีทรายโอ้โหเข้าเคสดิฉันเลย
ตรงเราเลยเพราะฉะนั้นยิ่งต้องรีบ
ก็เลย อ่า
รักษาให้หาย
ก็รีบกลับมาได้มาซื้อบิมอย่างชนิดที่น้ำไปด้วยคือมั่นใจเลยแต่นี้ทานใหญ่เลย
อ่าฮะ อ๋อสามวันวันละสิบสองเม็ด
แต่ตอนหลังลดแล้วค่ะเหลือแค่สองพอมาหาอาจารย์อ่าใช่มา
ตอนหลังมา เหลือวันละ
อ่าเช้าสองกลางวันสองเย็นสอง
เช้ากลางวันเย็นก็หกเม็ดเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
มันออกฤทธิ์อย่างนั้นได้ไหมฮะ
เอ่อ สำหรับอาการภูมิแพ้ หกเม็ดโอเค หกเม็ดโอเค
หกเม็ดก็คือเช้ากลางวันเย็น
ครับ ครับโอเคโอเคแล้วต้องการให้ได้ผลเร็วนะครับในกรณีนี้ของคุณนาถภาก็
อ่า ครับ
ถือว่าอาการซีเรียสเนาะ
อืม
เพราะว่าเป็นมานานนะครับ
ดิฉันของว่าหน้าหนักค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่หกเม็ดผมว่าในช่วงวันแรกก็อาจยังอาจจะมีการเยอะเกินไปนิดหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าเป็นยังไงนะครับ สาเหตุในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยานะครับก็เพราะว่า มีระดับเม็ดเลือดขาว ที เอส สอง มากกว่าปกตินะครับมากกว่าปกติ
อืม
ทีนี้หน้าที่ของเราก็คือลดมันลงมา ลดมันลงมานะครับ บิมสีเขียวของเราถ้าหากว่ากิน สี่ แคปซูลต่อวันนะฮะการทดสอบของเรามันก็จะเพิ่มเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง แล้วก็ T regulator ทั้งคู่สามารถไปปรับให้ ที เอช สอง มันลดลง คือกดให้มันลดลง
ครับ
เพราะ ที เอช หนึ่ง มันก็กด ที เอช สอง ได้ ในขณะเดียวกัน ที เอช สอง มันก็ไปมีผลต่อ ที เอช หนึ่ง ได้เหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วที่สำคัญที่สุดก็ว่า T regulator เขาก็พบว่ามันเป็นตัวที่ไปกด ที เอช สอง ได้อย่างดี แล้วถ้าใครมี ที เอช สอง มากๆแล้วทำให้เกิดภูมิแพ้เนี่ย ถ้ามี T regulator ยิ่งมาก อาการภูมิแพ้ก็หายเร็วเท่านั้น
อืม
เป็นการวิจัยซึ่งขณะนี้เป็นที่ทราบกันทั่วไปนะครับ
ครับ
ที เอช หนึ่ง เพิ่ม T regulator เพิ่ม แล้วก็ไปกด ที เอช สองเพิ่ม
เทสอง
เพราะนั้นก็ปรับระดับ ที เอช สอง ให้ลดลงนะครับ อาการภูมิแพ้นั้นก็หายไป
อืม
ทีนี้ขอให้ดูอีกอีกแท่งหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ มีการเพิ่มขึ้นของ ที เอช สิบเจ็ด ห้า เท่านะ
อืม
ห้า เท่า นี้ข้อมูลของเกี่ยวกับ ที เอช สิบเจ็ด ก็คือว่าถ้าใครมีอาการแพ้ภูมิตัวเองอยู่ ผมว่าภูมิแพ้แพ้ภูมิตัวเองมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่หรอก มันจะมีรุนแรงมากขึ้นในช่วงต้น
ครับ
นะครับ รุนแรงแต่ก็เพราะฉะนั้นไอ้เก้าเม็ดต่อวันเนี่ยฮะ มันเพิ่ม ที เอช สิบเจ็ด เยอะเกินไปด้วย
อืม
เยอะเกินไปด้วย เพราะนั้นมันกระทุ้งรุนแรง
อ๋อ
จนกระทั่งผ่านมาระยะหนึ่งก็มีการเพิ่มสร้าง T-reg ขึ้นมานะฮะ
มาควบคุม
ก็ถึงจะไปควบคุมให้ให้ ที เอช สอง นี่มันลดลงไป
อืมฮึ
คราวนี้มี ที เอช สิบเจ็ด เพิ่มขึ้นก็ไม่เป็นไรละ
ครับ
ก็ไม่เป็นไรละ
แต่ทุกวันนี้ก็คืออาการเหล่านั้นหายไป
หายค่ะ คุณภาพชีวิตดิฉันดีมาก ตอนที่ฉันป่วยหนักตอนนั้นอายุ สี่สิบห้า แล้วตอนนั้นมีแต่ขาลงขาลงที่ยังไม่เจอบิมนะคะ
ครับ
เรียกว่าขับรถอะไรนี่ไม่ได้เลย ต้องเป็นผู้นั่งตลอด ต้องมีคนขับรถให้นั่ง แต่ปัจจุบันนี้ดิฉันอายุ หกสิบเอ็ด จะขึ้น หกสิบสอง ดิฉันขับรถไปสิงห์บุรีกลับไปไหนไปไหนได้ แล้วก็ตีสี่ตื่นมาด้วยคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะแล้วทำให้สามารถที่เรามาปฏิบัติธรรมตีสี่ตื่นมา
โอ้
ผู้หญิงวัยขนาดเนี้ยตื่นตีสี่โดยที่ไม่งอแง แล้วเวลาไปไหนเนี่ยความคล่องตัวมันมากกว่าคนอายุสี่สิบกว่าที่เดินตามดิฉัน
อืม ใช่ใช่
เพื่อนๆที่เดินตามอย่างเมื่อวานดิฉันไปที่วัดบวร ขึ้นเรือก็สะดวกก้าวขึ้นอะไรก็สะดวก เขาบอกอะไรว่าทำไมอายุหกสิบกว่าทำไมเดินเร็วๆของเขาก็อ่าใช่
ดูแข็งแรงกว่าตอนสี่สิบกว่าอีกเออ
ดิฉันมีความรู้สึกว่า นี่แหละที่ดิฉันคิดว่าดิฉันพบสิ่งที่ดีสำหรับตัวดิฉันเองแล้ว
อื ม
ก็คงจะไม่เปลี่ยนใจไปไหนแล้วล่ะ
ยินดีด้วยครับ